Good morning.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาพาดู1วันของเราในวันที่โรงเรียนจัดกิจกรรมนะคะ วันนี้โรงเรียนจัดกิจกรรมคริสต์มาสค่ะ เดี๋ยวตอนเช้านี้พวกเราก็จะมีไปใส่บาตรทำบุญแต่ว่าพวกเราไม่มีข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ก็เลยจะใส่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เงินอะเงินเหรียญบาทให้พระแทน น่าจะมี9องค์แต่หนูก็เตรียมไปเผื่อๆอยู่
องค์ละกี่บาท
บาท องค์ละบาท
ทำอะไรคะ
ทาครีม เอ้ย แต่งหน้าค่ะ เมื่อกี้ทากันแดดไปเยอะเกินนะคะ
วันนี้คุณครูวิชาอะไรนะ คุณครูศิลปะเราอะเขาเป็นอะไรนะ ครูอะไรนะ
ทำไม
ครูตรวจเครื่องแต่งกายอะเขาเรียกว่าครูอะไรอะ
กูฝ่ายปกครอง
เออครูพวกครูฝ่ายปกครอง เห็นเขาบอกว่าวันนี้เขาจะไม่ตรวจเครื่องแต่งกายเรานะคะ ให้เราใส่กิ๊บใส่บัวใส่อะไรไปได้แบบติดเต็มหัวอะไรก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 26 ค่ะ
มันน่า
วันที่โรงเรียนจัดกิจกรรมคริสต์มาส
ใช่ มันน่าเสียดาย
กับ ปีใหม่ด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามีจกของขวัญปีใหม่ด้วย
ใช่วันนี้มีแลกของขวัญกับบัดดี้ด้วยค่ะ หนูกับอังเปาเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วค่ะ ตั้งใจมาก พวกหนูเตรียมกัน
เตรียมเองอยากได้เอง
ใช่ค่ะ พวกหนูเตรียมกันจนแบบว่าหมดตัวเลยค่ะ <laughs> แต่ว่า buddy ของหนูเขาแบบเขาเฉลยหนูไปแล้วว่าหนูได้อะไร ที่บัดดี้เขาบอกหนูน่าจะได้เป็นผ้าห่มกับขนมนะคะ
หนูยังไม่รู้เลยค่ะว่า buddy หนูเป็นใครแล้วก็ แต่ว่าคนที่หนูจะให้ก็คือ buddy อีกคนก็คือมันจะมีสองหนึ่งคนจะมีสองคนก็คือ คนที่ buddy ที่จะให้ของขวัญเรากับ buddy ที่เราจะต้องให้ของขวัญ
ใช่ค่ะ เราจะจก บัดดี้ที่เราจะต้องให้ของขวัญเขา แต่เราจะไม่รู้ว่าใครจะจกได้เรานะคะ
ใช่ ใช่เราต้องถ่ายให้ได้แล้วก็ต้องห้ามให้รู้ด้วยว่าใครเป็น
เหมือนจะมีบทลงโทษด้วยค่ะ แต่ว่า
ไม่แน่ใจครับ
ใช่ค่ะ ไม่แน่ใจ
เพราะว่าบางทีเพื่อนก็อาจจะแบบจบแล้วก็แยกย้ายกันเลย
พูดถึงฝ่ายปกครอง ที่เขาบอกว่าให้ใส่โบให้ใส่กิฟอะวันนี้ฉันจะใส่กิฟอันนี้
เลิศ
เอ้ยไปเจออยู่ใต้เตียงมา
มันน่าเสียดายตรงที่หนูไม่ได้เอาชุดอะไรมาเลยนะคะ
ชุดคริสต์มาสค่ะ
ลืมไว้อยู่บ้านค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ หนูก็จะใช้เป็นอันนี้
เฮ้ย
<laughs> ไม่เป็นไร
โอเค
เขาไม่ได้จ่ายแต่ว่ามันใช้ดี แม่ให้หนูเอามาใช้ อันนี้นะคะมันก็จะเป็นเหมือนกับบำรุงหน้าใช่ไหม
อืม
เวลาเราออกแดดก็เห็นเขาจะทาอันนี้กันนั่นแหละค่ะ หลังจากออกแดดมันจะช่วยแบบบำรุงผิวหน้าหลังจากเราเพิ่งไปตากแดดมาอะไรอย่างนี้
นี่วันนี้ไม่ค่อยหนาวเลยค่ะอากาศโอ้เบาโอ้เบา
เออ เมื่อวานหนาวกว่านี้อีกค่ะ
ก็เลยตื่นยากวันนี้ตื่นง่ายเพราะว่าไม่หนาวนะคะ
ใช่วันนี้ไม่ค่อยหนาวเลยนะ
อืม
อันนี้เป็นครีมกันแดดนะคะ มันจะเป็นครีมกันแดดแบบไม่มีสีค่ะ ทาไปแล้วมันก็จะ
ของหนูมีสี
ไม่มีสี แม่บอกให้ทาเยอะๆนะคะ
ลอง
เพราะว่าหนูอะชอบลูบครีมกันแดดแบบเอามือสองมือแล้วก็มือทั้งมือลูบอะค่ะ
<laughs> มันตลกกว่าเก่าอีกตลกอะ
ไม่เป็นไรวันคริสต์มาส <laughs> เอา <laughs> เราไม่ได้เหมือนฝ่ายนั้นนะที่เขาจะพูดแบบเบบีอะไรอย่างนี้นะ เราจะเปลี่ยนมาใช้คำแทนตัวเอง <laughs> และคำอะไรเขาเรียกคำอะไรคำสรรพนาม
<laughs> คำแทนตัวเอง
คำแทนตัวเองว่าเธอกับฉัน1วันนะคะ เพราะปกติไม่พูดเพราะด้วยกันค่ะ
ไม่จริงๆแต่ก่อนก็พูด
พูดทุกแบบเลยด้วย
แต่ก่อนตอนเด็กๆหนูอ่ะแทนตัวเองว่าพี่พี่
พี่
เออพี่
พอมาม.1 ม.1 เรียกว่าฉันกับแก
ฉันกับแก
บางทีก็เธอนะคะ
ใช่พอโตขึ้นอีกก็เริ่มหยาบ
ม .2 ก็ เห็นว่าโรงเรียนจัดกิจกรรม cover dance ด้วยก็จะให้พาไปดูนิสนิส
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู
พอหอมปากหอมคอ
บูธด้วยค่ะ
บูธใช่บูธของที่ม.5
บูธที่พี่ ม.5 จัดปีหน้าพวกหนูก็ต้องจัดแล้วก็ มีเขาเรียกว่าอะไรอะ วงดนตรีอะ ที่เขาจะมา
ดนตรีสดเหรอ
เออใช่มีฮะ ไม่รู้อ่ะมันมี เยอะอยู่แต่
อ่ะเราก็คุยเยอะอยู่นะเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ย
7:07อยู่
7:07ปกติเราก็ไป ก็ไม่ถือว่าสาย
7:40 อืมกำลังพอดี
ถ้ามันพอดีอ่ะมันน่าจะ30 7:30ถ้าแบบ เริ่มสายน่าจะ40
อืม
50นี่ก็น่าจะ
สายแล้ว
สายแต่ว่าเขายังไม่จับแถวสาย50เขาจะ เริ่มนั่งเอ้ยเริ่มยืนเริ่ม เตรียมตัวเคารพธงชาติกันแล้วค่ะ โรงเรียนเราเขาไม่มีการแบบทำความสะอาดไม่มีการเก็บขยะก็เลย ไม่ต้องไปเช้าเพื่อที่จะทำความสะอาดนะคะ
ปกติเขาก็ไม่ค่อยทำกันหรอกหลายโรงเรียนส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนเล็กๆที่เขาพาทำความสะอาด ถ้าเป็นโรงเรียนใหญ่ๆก็จะ ก็เลยมีภารโรง
อ๋อ จริงๆอ่ะปกติอ่ะ สายมากๆอ่ะหนูอ่ะจะไม่ทาเลย
อุ๊ย ว้าย นี่เช็ดออกค่ะ
ปกติอ่ะ ทาลิปอันเนี้ยแล้วก็ไปเลยค่ะ
อุ๊ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงประมาณ สายๆ หนูกับอังเปาก็จะได้กลับโคกหนองนากันแล้ว
ใช่เราจะกลับกันพรุ่งนี้นะคะเพราะวันนี้อาจจะมีกิจกรรม
ดึก
ดึก หรือไม่ก็อาจจะกลับมาช้าเราก็แบบว่ายังไม่อยากกลับวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเตรียมของไม่ทัน
ใช่เพราะแต่ผมไม่ทันด้วย
เสื้ออันนี้
เสื้อ
เสื้ออังเปานะคะเพราะว่าหนูไม่ได้เอาชุดคริสต์มาสมา
เพราะว่า ไม่ค่อยอินเท่าไหร่เลยเนาะ
ไม่อินค่ะ
ไม่อินเท่าไหร่ ไม่อินเท่าไหร่เลยค่ะ
ชุดที่หนูจะใส่วันนี้เป็นชุดพละประจำ
ชุดพละของประจำโรงเรียนนะครับ
สีแดง
ใช่ แค่นี้อ่ะก็พอแล้ว
เป็นคนกลิ่น
Finish look
อังเปาเป็นคนไม่แต่งเยอะนะคะหนูต้องแต่งเยอะเพราะว่าหนูหน้าซูม นี่หนูมีของตอบแทนให้บัดดี้ที่เขาจะให้ของขวัญหนูด้วยปกติมันไม่ได้มีกติกาบอกนะคะว่าเราต้องให้ของขวัญเพื่อนคืนแต่ว่าหนูอยากให้ค่ะเพราะว่ามันเป็นวันที่
เราควรให้ของขวัญกันละกัน และปกติอะตอนเราอยู่ม.3ไม่สิ ตอนเราอยู่โรงเรียนเก่าอะ เราก็จะมีการจับ buddy แล้วให้ของขวัญกันและกัน
เราจับฉลากนะคะว่าจะได้หมายเลขไหนแล้วก็ ต้องจำของตัวเองด้วยว่าตัวเองอะหมายเลขอะไรถ้าเกิดว่าเพื่อนจับได้ของเราเราก็ต้องมอบของขวัญให้เพื่อน จะไม่มีการจับคู่อะไรเหมือนอันนี้นะคะ ที่นี่ก็จะมี2แบบก็คือจับ buddy แล้วก็จับฉลากแบบโรงเรียนเก่า
โอ๊ย อะไร Gen 9 Gen Z
แย่นะ
อันนี้เป็นทรงผมที่ถูกระเบียบของโรงเรียนนะคะ
ใช่ค่ะต้องมันโผด้วยค่ะ เย่ ค่ะ นี่แหละค่ะ คริสต์มาสไม่อินค่ะไม่อินนี่มันก็ได้อยู่นะ
Sorry
มันก็ได้อยู่
เดี๋ยวแต่งกันจ้าแต่งกันจ้า
ค่ะตอนนี้หนูก็เตรียมของเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็ จะไปโรงเรียนเพราะว่ามัน 7:30 แล้วนี่ก็จะเป็นของขวัญที่หนูเตรียมให้เพื่อนที่หนูจะต้องให้นะคะ แล้วก็จะไปกันเลยก็จะเอาไปแค่นี้นะคะกระเป๋า จะมีขวดน้ำแล้วก็ กระเป๋าเงินโทรศัพท์สายชาร์จอะไรประมาณนี้เพราะว่าวันนี้ต้องถ่ายคลิปก็ แบต iPad ก็อาจจะไหลได้นี่อังเปากำลังเตรียมของนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็จะไปโรงเรียนนะครับ เราก็จะไปซื้อข้าวเช้ากิน
เอ๊ะดังมาก
อยู่ที่โรงเรียนเพราะว่าละถ้าตื่นมาทำกับข้าวก็ตื่นไม่ทันค่ะ แล้วก็จะขับรถไปนะคะหนูก็ถอดเสื้อออกแล้วเพราะว่าวันนี้อากาศมันไม่หนาวค่ะไม่รู้ว่ากี่องศา แต่ว่ามันไม่หนาวเลย
มันไม่หนาวมันค่อนข้าง
ร้อน <laughs> แต่ถ้าออกไปข้างนอกก็เย็นสบาย โอเคค่ะเราไปกันเลย
วันนี้ร้อนแน่เอา ไปจ้ะพี
เสีย่งบอร์ดแจ้งเตือนเรียกเข้าแถวแล้วค่ะแต่ว่า
40แล้วใช่ปะ
ใช่40ก็คือเขาจะเรียกเข้าแถวแล้วแต่ว่าอันนี้คือยังไม่สายนะเขาว่ากว่าทุกคนจะมาเข้าแถวก็คือนานเขาก็เลยกะเวลาไปก่อน
กินไม่
ใช่ใช่เยอะมาก
กินไม่หมด
วันนี้ได้ข้าวแจกฟรีนะคะไม่ค่อยมีข้าวมาขายที่โรงเรียน เกือบอดแล้ว เกือบอดกินข้าวแล้ว ก็ยังดีที่มี คนมาขายคนมาแจกข้าวอร่อยไหมเผ็ดปะ
อร่อย
เผ็ดปะ เขาแจกฟรีนะคะวันนี้ไม่เสียค่าข้าวเลย
อันนี้อร่อย
เย้ ไปกันค่ะเขาเรียกเข้าแถวแล้วค่ะ
ใช่
Where is my friend <laughs> ตอนนี้หาเพื่อนไม่เจอเลย แต่ว่าเขาเข้าแถวกันแล้วอ่ะ เอ้ยเขาร้องเพลงชาติกันแล้ว <gasps>
เกินไป
เจอแถวแล้ว เจอเพื่อนแล้วค่ะ ปกติไม่ได้เข้าแถวอยู่นี่
วันเนี้ยอากาศร้อน
ใช่ไง ปกติไม่ได้เข้าแถวอยู่นี่ แต่ว่าวันนี้มีกิจกรรม
อะไร
คนนั้นคือ buddy หนู ก็คือหนูลืมเอาเหรียญบาทมาจากหอก็เลย ไปใส่บาตรไม่ได้
มุมนี้เลย เลย
หนูไปใส่บาตรไม่ได้นะคะ หนูลืมเอาของมา รอเขาเรียกว่าอะไร รอเพื่อนๆใส่บาตรให้พระอยู่ ไปลง YouTube นะเนี่ย
เพื่อนมันก็น่าจะ
ลง YouTube นะเนี่ย
ชินอยู่นะเพื่อน
บ่อย
เอาเขินอะไร
ลง YouTube ไง
เรารู้พวกเธอชอบออกกล้อง
พูดอีกก็ถูกอีกปิ๊บปิ๊บอุ้ยทำไม
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ตีทัพ เอ้ย เป็นแม่ทัพ
รอเขาสวดมนต์ใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็จะมาจับของขวัญกันค่ะ เนื่องจากว่าไม่ได้เอาของมาใส่บาตร อุ้ย <laughs> เนื่องจากว่า เราไม่ได้เอา
ไม่มีตังค์
เราไม่ได้เอาของมา
ไม่ได้เอาของมาไม่ได้เอาข้าวสารอาหารแห้งมา
เนี่ย เด็กดี ประจำโรงเรียน
เออนั่น
เด็กดีสีนางรองนะคะ
เห็นแล้วก็อยากเห็น
ยกมือไหว้นะคะ
เห็นแล้วก็อยากเห็นไปยกมือไหว้สูยกมืออย่าฝ่าแต่งงามค่ะ ยกมือไหว้ก่อนค่ะ สวด
พระสวดอยู่
ค่ะสวดค่ะสาวอย่าเพิ่งจับมือกัน อย่าเพิ่งเล่นชู้กันค่ะ สวดมนต์ค่ะ ดูค่ะตัวอย่างที่ดี
ตอนนี้เมียเราผูแล้วเมียเธอกระถู
อุ้ย
อุ้ยย้อนสอง
ตอนนี้ไปไหน
เรากำลังมุ่งหน้าไปยังโดมนะคะ
ไปดูอะไร
ครับ ไปดูคอนเสิร์ต ยะไอ้ยะ บอกเลย เราลองเพลงจีบเธอเลย
ว้าย
ว้าว
โคน
Sent me, as it has found favor with you. You will have a baby boy and are to give him the name Jesus. I'm confused.
เราหอยเราแน่เลย
ของอาแหม่มจ้า อาแหม่ม
อุ้ยนี่นะเราตามหานี่ในเซเว่นไม่มีช่ำ
เราซื้อหมดแล้ว ไก่เกิน ไก่เกินเฮ้ย
มีสาวสวยๆนะคะ แล้วก็ รักจริงด้วยนะคะ อย่ามาหลอกลูกสาวลูกชาย ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีตลอดไปลูก
ตา
ครูลีค่ะ
ครูก็ดีใจนะคะที่ได้มาเป็นที่ปรึกษาของ4/11นะคะ ก็ขอให้พวกหนูมีแต่คนรักสุขภาพแข็งแรงไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนช่วยเหลือนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อร่อยไหม อร่อย ครูแจกค่ะ ยังไม่ได้ทำไปเลย ไม่มาหรือเปล่า ไม่มาหรือเปล่า ใช่ เพื่อนใบ้บัตตีถูกค่ะ เย่
นึกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเย้
เย่
แรกคิดว่าเป็นเล็กแบบตั้งแต่ไม่ได้คำใบ้นะ เออ เขาคิดว่าเป็นเล็กเพราะอะไรไม่รู้
ไม่ได้คำใบ้
ใช่
พอได้คำใบ้ก็เลยมั่นใจเหรอ
เนี่ยได้จากมีคนแรกเลยเนี่ยเขาก็เลยสงสัยแก
เฮ้ย มองกล้องดิ เฮ้ย อ๋อ กระจกแบบนี้ปะ <laughs> กลับบ้านจ้า กลับหอแล้วค่ะ
ขึ้นบันได
สี่
หอบ
ขึ้นบันไดสี่ชั้น
นี่คือ ของที่ได้
อย่า ถึงห้องแล้วค่ะ
ถึงห้องแล้วค่ะ
เย
เย้
จากที่เราไปดูบ่อนะคะ หนูไม่ได้พาอังเปาแวะดูตอนเช้าก็
ตอนเช้าหนูบอกให้ออมแอมแวะดูแล้วนะคะ แต่ว่าออมแอมบอกว่าคนมันไม่มีเลย มันดูแบบว่าไม่สมจริงอะไรอย่างนี้ ก็เลยกะว่าจะมาถ่ายตอนบ่ายตอนเย็น แต่ว่า พอตอนเย็นเขาก็
เก็บแล้ว
แล้ว
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ก็เย็นนี้นะคะ พวกหนูก็น่าจะกินแค่ขนมกับ แล้วก็นมที่ซื้อมา ก็ไม่น่าจะได้กินอะไรมาก
อ๋อตอนเช้าว่าจะกินกล้วยก็ไม่ได้กิน
เมื่อเช้าก็กินอาหารแจกฟรี <coughs> ตอนเที่ยงก็ซื้อมาม่ากินค่ะ เพราะว่าตลาดวายแล้วกว่าจะลงมา เพื่อนเขาจับบัดดี้กัน ก็เลยลงมาเลทนิดนึง
ไม่นิดหรอกของกินหมด
หลังจาก ช่วงเที่ยงแล้วก็จะมีแต่คอนเสิร์ตดนตรีสดนะคะ ก็เลยยาวเลยก็ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรมากมาย ตอนนี้ก็ยังไม่จบแค่พวกหนูกลับมาก่อนเพราะว่าประตูเปิดแล้ว ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในวันที่โรงเรียน
ค่ะสำหรับ
ชีวิตประจำวันของเราในวันนี้นะคะ ในวันที่โรงเรียนของเรามีกิจกรรมก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วก็อยากจะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจน
อย่าเจ็บอย่าจน
ก็ปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ
มี คน
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆค่ะ
ความสุขความเจริญ
ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นคลิปแรกของพวกเราสองคนที่แบบทำกันเอง หนูก็จะไปตัด กล้องก็อาจจะไม่สวยนะคะมุมภาพก็
ไม่สวยไม่ชัด
คงจะไม่ได้ เพราะว่าหนูอ่ะใช้ iPad ถ่าย
แล้วก็อาจจะมีแบบว่า ตัดเสียงในคลิปออกแล้วก็ใส่เป็นเพลงประจำช่องของแม่ของพ่อนะคะเพราะว่าโรงเรียนเรามีกิจกรรมก็จะอาจจะมีการร้องเพลงติดลิขสิทธิ์ค่ะ
ใช่เพราะว่า มีลิขสิทธิ์ ก็อยากจะ ฝากให้ทุกคนคอมเมนต์ติชมกันได้ ถ้าเกิดว่าแบบคลิปมันดีหรือว่าไม่ดียังไง ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต้องสวัสดีหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>